สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา แกะกล่องนะครับ เจ้านี่นะครับก็จะเป็น สว่านนะครับแบบไร้สายนะครับ อันนี้ก็ผมสั่งมาจาก เว็บ Lazada นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าหน้าตาด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ก็สเปคที่ผมดูมานะครับ ก็สว่านตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ระบบนะครับ เจาะได้ กับไม้นะครับ เหล็กและก็ปูน อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก็มาแกะกันให้เห็นนะครับ ว่าด้านในหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ กล่องก็จะเล็ก กระทัดรัดดีนะครับ ด้านในนะครับผม กล่องก็ ประมาณ คืบกว่านะครับ กล่องก็เล็กดีนะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติก ยี่ห้อนะครับ Bonchi ดูยี่ห้อก็รู้นะครับว่ามาจากไหนนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านในอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับ จะเห็นกันชัดนะครับ ก็จะมีดอกสว่านนะครับ ก็จะเป็นดอกเจาะไม้นะครับ ดอกเจาะปูน นะครับผมแล้วก็ดอกเจาะเหล็ก แล้วก็จะมีเป็น หัวสกรูนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะครับ ก็ แบตที่เขาให้มานะครับอันนี้ก็จะเป็นตลับเมตรนะครับ เล็กๆนะครับ1 เมตร โอเคนะครับ ก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็จะมีเป็น2ก้อนนะครับ ก็เขียนไว้ด้านข้างก็จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด48 โวลต์นะครับ ดูแล้ว ไม่น่าจะถึงนะครับผม วัสดุก็จะเป็นพลาสติก นะครับ ลิเธียม48 โวลต์นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จนะครับ ก็ วัสดุเป็นพลาสติกเบาๆนะครับ ผม ก็นี่พระเอกของเรานะครับ เจ้าตัวนี้ นะครับ เป็นสว่านแบตเตอรี่นะครับ โอเค นะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็จะมีทั้งหมด3ระบบนะครับ ด้านนี้ปรับด้านนี้นะครับ ผม ก็อันนี้เป็นค่า torque นะครับ สำหรับ ขันสกรูนะครับ เสียง ด้านนี้ก็มีไฟ LED นะครับ เสียงนิ่มดีนะครับ ก็โอเค วัสดุ ข้างๆก็จะเป็นแบบเป็นพลาสติกนะครับ มีน้ำมันออกมาด้วยเป็นพลาสติก <laughs> งานก็โอเคนะครับ นะครับในราคา นี้ ก็ราคานี้ที่ผมซื้อมาก็683บาทก็เสียดายอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ได้ซื้อในช่วง โปรโมชั่นนะครับ เสียดายนิดนึงนะครับ คือตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแค่ดอกเจาะเหล็กกับดอกเจาะไม้นะครับแต่ผมต้องการตัวเจาะกระแทกที่จะไปใช้งานนะครับ เจาะ งานเบาๆนะครับ ก็ประเภทปูนนะครับเจาะติดนู่นติดนี่ตามผนังปูนนะครับใส่พุกใส่อะไรก็ไม่ต้องหนักอะไรมากนะครับก็ราคาแค่นี้ก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับว่ามันจะใช้งานหนักหน่วงอะไรนะครับเท่ากับยี่ห้อดังๆก็ แค่ซื้อมาใช้ในงานเบาๆนะครับ นี่นะครับที่ผมประทับใจเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเป็น2ระบบนะครับ จะเป็น1และ2นะครับ สิ่งที่ผมชอบก็คือฟังเสียงนะครับ จะสามารถ เร่งตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าสว่านถูกๆทั่วไปบางยี่ห้อก็จะไม่มีระบบนี้นะครับก็คือวืดเลยนะครับกดแบบนี้เลย แต่ตัวนี้ที่ผมชอบก็นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับราคานี้นะครับผม เดี๋ยวลืมนะครับลืมบอกไปนะครับผมเมื่อกี้มาสังเกตเห็นนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะมีสังเกตนะครับจะมีขั้วบวกนะครับผม ขั้วลบ นะครับอีกขั้วหนึ่งนะครับจะเป็นตัว T นะครับ ด้านนี้ก็จะมีแจ็คเสียบสำหรับอะแดปเตอร์ในการชาร์จนะครับ ผมว่าในกรณีที่แท่นชาร์จเสียมั้งครับก็คือหาอะแดปเตอร์ มาเสียบใส่ได้นะครับ อันนี้คิดเอาเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็การชาร์จนะครับเมื่อกี้ก็ลองใช้ดูก็ยังงงๆหน่อยนะครับก็คือนะครับมันจะมี3ขา1 2 3นะครับ การใส่นะครับก็เอาตัว T กับตัว T นะครับ เสียบเข้าไปในลักษณะเช่นนี้นะครับ ผม ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะแน่นๆหน่อย นะแต่มันชาร์จไม่ได้แล้วครับต้องใส่ เข้ากับตัว T กับ T นะครับ ในลักษณะเช่นนี้นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับการเจาะกันเลยนะครับว่าจะสามารถเจาะปูน ได้ไหมครับผมเพราะนี่คือจุดสำคัญที่ผมจะซื้อมาใช้งานก็คือสามารถเจาะปูนได้ไหมครับเดี๋ยวไปทดสอบกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ เจ้าตัวสว่านตัวนี้นะครับ ว่าจะสามารถเจาะปูนได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราปรับไปที่ตัว เจาะปูนก่อนนะครับ คือตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปค้อน นะครับ ปรับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบกันเลยนะครับ อันนี้เจาะกันเห็นๆเลยนะครับ คือข้างฝานะครับ ก็โอเคนะครับ จากการทดสอบคือเราต้อง เดินสว่านนะครับ แบบเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้น หัว สว่านกับ ตัวสว่านก็ จะหลุดนะครับ ก็จากการทดสอบนะครับ ก็เจ้าสว่านไร้สายตัวนี้ก็สามารถเจาะปูนได้นะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็เหมาะสมกับราคานะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมและติดตาม สวัสดีนะครับ